สอนวาดภาพระบายสีกบน้อย by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดส่วนหัวก่อนค่ะ ขีดโค้งขึ้นมา และขีดตรงนี้เป็นช่วงดวงตา จากนั้นวาดส่วนลำตัว ขีดขาลงมาแบบนี้นะคะ ขีดขึ้นไปแบบนี้ และขาอีกข้าง ขีดขึ้นไปเช่นกันค่ะ และส่วนท้อง จากนั้นลำตัวขีดโค้งออกมาแบบนี้ และใส่ขาหลังนะคะ ใส่เท้าหยักๆหน่อย จากนั้นวาดท้องโค้งมาแบบนี้ค่ะ และขาอีกข้างหนึ่งตรงนี้ ใส่ดวงตาค่อนข้างโตหน่อยนะคะ เป็นลักษณะครึ่งวงกลมนะคะ แล้วถมดำแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเพิ่มให้มันเท่ากันนิดนึง จากนั้นวาดปากแบบนี้ค่ะ และจมูก จากนั้นบนหัวนะคะ ให้น่ารักน่ารักหน่อย เราจะให้เขาเอาสตรอเบอรี่ไว้บนหัวอย่างนี้ค่ะ จากนั้นตรงส่วนแก้มเราจะใส่แบบนี้นะคะ และเรามาระบายสีค่ะ ตรงท้องก็ระบายสีเหลืองอ่อนไปได้เลยค่ะ มาที่ส่วนลำตัวจะใช้สีเขียวออกมิ้นท์แต่ไม่มิ้นท์มากนะคะ อ่อนๆหน่อย ลงลำตัวทั้งตัวเลยค่ะ จากนั้นหยิบสีเขียวเข้มมาเพื่อเบลนให้สีเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ ไล่เงาเข้าไปนะคะ ให้ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ เพิ่มริ้วรอยนิดนึงนะคะ เป็นกลมๆ อยู่ตรงตัวผิวหนังเจ้ากบค่ะ จากนั้นหยิบสีแดงมาเพื่อระบายสีสตรอเบอรี่ค่ะ ลงไว้พอประมาณนะคะ เหลือไว้ blend สีด้วยเนาะเพื่อให้ soft ลงนะคะ หยิบสีชมพู อมส้ม มา blend ให้เข้ากันหน่อยค่ะ ทั้งลูกสตรอเบอรี่เลยนะ จากนั้นตรงใบของสตรอเบอรี่นะคะ หยิบสีเขียวขึ้นมาค่ะ เป็นเขียวโทนเขียวขี้ม้านะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้ากบน้อยของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ